น้องทั้งหลายวันนี้ผมจะมาเล่น Adaptive Peace ในวันนี้ผมจะมาเล่นAdaptive Peace กันคนเดียวนะโหมดใหม่เพิ่งเล่น เป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวไปเข้าช่องอื่นก่อน ช่องไหน เอาเป็นแบบนี้ ไปช่องเกมกันเนี่ย ได้ละไปเข้าช่องเกมกัน โอเคก็เล่น ไปกันเลย ไปเดินทางที่มีเต็มไปด้วยฝุ่น แต่อันนี้มันยาก รอ อุ้ยอะไรวะ เอ้า อะไรอ่ะ กลายไปอะไร อ่านไม่ออกอ่านอังกฤษไม่ออกอ่านไปมั่วๆโอ้โหบ้านโคตรมืด ไม่มีจะมืดไปไหนเนี่ยนี่ไง ฉันแสนสดใส โอเค มาเติมต่อรถกันดีกว่า แล้วแค่จะเอาล้อรถมา ไป อะไรวะทำไมมันช้า ทำไมทุกอย่างมันสโลว์ ไป เอาเครื่องยนต์มาใส่ด้วย บ่ได้มีปืนบ่ได้มีอะไรทั้งนั้น มีแต่ตัวกับหัวใจ ที่จะเดินทางไปหาแม่ ไปกันต่อ ที่ในเกมจริงเขาบอกว่าจะเดินทางไปหาแม่แต่เรา ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปไหน โกดทาว ใช่ไหม ครับ ไป อย่าลืมใส่น้ำมันด้วย นะ รอรถเป็นอะไรวะ ใส่หม้อน้ำ เอาน้ำประตูแค่บานเดียว ก็เคยเด้งออกจากรถละ ใส่เข้าไปสวย โอเครถที่สวยงามที่สุดในโลก อ๋อนี่ไงน้ำมันนึกว่าน้ำมันหายไปไหน เอานี้มา ประตูบานนั้นมา เอาบานนี้มา เอาบานนี้มา เอ้ยไม่ใช่หมา นี่ใส่ตรงนี้นี่รถสวยงามโอชา <laughs> ไป ใส่น้ำมันแล้วก็พร้อมไป ลุยการเดินทางกัน อ๋อ รถเป็นไรวะ เอ้ย ใส่น้ำมันเข้าไป โอ้ยของกรีดต้องเตรียมไปด้วย อ๋อต้องเตรียมไป อะไร
ไปเบิ่งดู
อะไรอยู่บัด
สาผมไปเนี่ย ได้เบิ่งผมข้างหน้าดูเป็นยังไง
อะไรเอฟไปไก่ โอ้ย เอาใครมาปิดวะ ใครมาปิดไว้อย่าให้รู้นะ ให้กูรู้ดิโดนกูบิดหูแน่ โคตรบัก กลับไปก็ดีไปไปไป เจ้าลิ้นแล้วก็ไปเลยจ้า ไปได้ อ๋อรถข้างนั้นเอา ออปติมุมไพร ข้าคือ ออปติมัส พราม โอเค ได้เวลา เปิดประตูเข้าไป อีดอีด เป็นประตูที่สวยงาม อีด แล้วก็ไป เก็บเข้ามือ สตาร์ทรถ วัดเจอ น้ำมันโคตรเยอะ ค่อยๆไปนะ มันไม่เหมือนกับรถซิ่งที่เคยเล่นกับเพื่อน เพื่อนแม่งมีรถซิ่ง เพื่อนมีรถซิ่งเคยขับอยู่โคตรซิ่งเลยแต่เราไม่มีรถซิ่งเหมือนเพื่อนเขาเลย ไม่ค่อยเล่นไป ตกลง ขึ้นมาขึ้นบนถนนได้ เอ้ยอย่าตกลงเอ้ยรถจะตกรถจะตก เดี๋ยวว่าไม่มีเครื่องบินที่ไหนมันจะตกลงมาบึ้มเลย เฮ้ยอะไรวะ เป็นไร ดูทางดีกว่า ไปไปตกคลองตกคลอง ตกถนนตกถนนนนนนโอ้ โอ้โอ้โอ้แม่งทำไมขับยากจังรถนี้ในแบบนี้ เดี๋ยวดับรถก่อนดับรถก่อน เดี๋ยวจอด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  เดี๋ยวเขาจอดให้ได้ก่อน เกือบตาย เดี๋ยวจอดให้ได้ก่อน What โอ้เดี๋ยว โอ้โห เกือบพารถคว่ำแล้ว โอ้โห แตกหมูไปทางนี้ไปทางนี้ไปเลี้ยวไปทางนั้น เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว ติดอะไรวะ ติดอะไรวะ ไอ้ติดอะไรลงลง ไอ้ติดอะไรวะก็ไม่ได้ติดอะไรนี่วะ มันติดอะไรของมันวะ เราต้องใช้วิธีเดิม ดันไปดันไปไปไปมาไปดันไปไปไป เดินไม่ได้ ช่างมัน ดันไปดัน อ๋อเฮ้ยกูลืมไปลืมใส่เกียร์ลืมใส่เบรกมือ พร้อมนะพร้อม ไม่มีเครื่องบินใช่ไหม เอาผิดเลยเอา เอ้ยนี่มันก็ใกล้จะกลางคืนแล้วนะ กลัวแม่ง เอาหม้อน้ำทิ้งไว้นั่นแหละ ทิ้งหม้อน้ำไว้นั่นแหละ ไม่ต้องเอามาหรอก มันไม่เหมือนทะเลทราย แล้วมั้ง เอ้ยไอ้ปุ่มบ้า นั่นไงพากูลงคลองอีกแล้ว เดินหน้า เดี๋ยวที่กูไม่ได้ไปทางนั้น เดี๋ยวตูไม่ใช่ ถ้าตูไปทางนั้นตูเดสมอลเล่แล้ว เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ไอ้นั่นไงเป้าหมายของเรา เลี้ยวไปเลี้ยวไปอย่าหันกล้องสิ อะไรวะ อะไรวะ เป้าหมายไว้พุ่งชน อ้อ ปวดเปิด จู่ๆก็มีปัญหา จู่ๆเครื่องบินก็มาตกใส่เฮ้ย ไอ้บ้านี่ใครวะแม่งมาตกอะไรวะ ย่อเข้าไป ย่อ ย่อย่อ กูตายดีกว่ากูตายดีกว่า อื้ออื้อแอะแอะจบด้วยท่าที่สวยงาม เป็นไปได้ด้วยดี ใช่ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็จบด้วยโดยดี เราตายที่ 557กิโลเมตร ผมขอจบคลิปแค่นี้แหละ บาย